คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาทำขนมหวานอร่อยๆทานกันบ้างนะคะ คุณว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะมาทำอะไรที่มันไทยๆแต่ว่าทำได้ง่ายๆกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น เดี๋ยวมาดูที่ส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะก็จะมีนี่ค่ะ กะทินะคะ อันนี้แป้งเท้ายายม่อม แป้งมัน แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ กลิ่นมะลิ ดอกอัญชันนะคะ แล้วก็เราต้องใช้นี่ด้วยค่ะ พิมพ์ทำขนมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำขนมชั้นนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปนะคะ ในน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยสีม่วงเขาก็จะซึมออกมาเองค่ะ เอาน้ำมันนะคะ ทาพิมพ์ค่ะ ทาบางๆก็พอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะ ก็จะอุ่นกะทิค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้กะทิหอมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ สูตรนี้ค่ะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมแป้งทั้งสามชนิดนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆค่ะ ผสมน้ำกะทิเนี่ยลงไปค่ะ ในตัวของแป้งนะคะ เนี่ยพอเริ่มจะเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เททั้งหมดลงไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ถ้ายังมีเป็นแป้งแข็งๆเม็ดเล็กๆเป็นไตอยู่ในตัวของส่วนผสมเนี่ย ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองกันอีกทีค่ะโอเคค่ะ ได้ละ เดี๋ยวเราก็จะต้องแบ่งครึ่งค่ะ เพราะว่าขนมชั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชั้นเพราะว่ามันมีเป็นสองสีสลับกันใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ สีหนึ่งเป็นสีขาวไม่ใส่อะไรนะคะ แต่อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นดอกอัญชันค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นสีม่วงหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ แล้วแต่ความเข้มเลยนะคะ สองสีของเราได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาเรียงชั้นกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ชั้นแรกค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ เอาไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะนำไป นึ่งเลย แล้วก็รอจนชั้นแรกเนี่ยค่ะ สุกปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะมาเทชั้นต่อไปค่ะ โอเค นี่ก็สักห้านาทีได้แล้วนะคะ อืม เริ่มสุกแล้วค่ะ หน้าแรกเดี๋ยวใส่ชั้นที่สองลงไปเลย เหมือนเดิมค่ะ ปิดค่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ ทำอย่างนี้สลับไปสลับมา แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ โอเค กูดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ ชั้นสุดท้ายของเราค่ะ ร้อน เดี๋ยวเรา ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ร้อนนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาหั่นขนมชั้นให้เป็นคำเล็กๆจิ้มลิ้มน่าทานดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ตัดออกจากพิมพ์ก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอเราทาน้ำมันไว้เนี่ยบางๆเนี่ย มันก็จะหลุดจากพิมพ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห มีชั้นสวยด้วยค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อะไรที่มันเป็นเศษๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเครียดค่ะ เราก็กินได้ค่ะ ก็เอาชิ้นที่สวยๆนะคะ มาจัดใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมชั้นของกูนะคะ เดี๋ยวก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ด้วยดอกอัญชันค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็น่าทานจนแทบจะอดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับขนมชั้นสไตล์รายการ กู๊ดเดย์ ของเรานะคะ ที่ใช้สีจากธรรมชาติเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าค่ะยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ ติดตามชมได้ค่ะ ตอนนี้อันนี้ให้คุณผู้ชมนะคะ และเดี๋ยวกูก็จะกินที่เหลือค่ะ